อ่านะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู dashboard ของเราเนี่ย ตอนนี้ dashboard นะครับ บอกว่านะฮะ จี บี พี นะครับ บวกนะครับ stop loss ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่งห้า โอกาสชนะนะครับ win นะครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ดูนี่นะ แล้วมาดูใน อี เอ เราที่เราเทรดนะครับ นี่ อี เอ เราเข้า จี บี พี นะครับ แล้วปิด ปิด take profit ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่งสามห้าศูนย์ นะครับ เรียบร้อยเลยฮะ ห้าร้อย pip นะฮะ นี่กำไรเห็นเลยนะ นี่นะ จี บี พี ยู เอส ดี นะ ตรงกันเป๊ะเลย อี เอ แล้วก็เข้า dashboard ก็เข้านะครับ ตรงเป๊ะ นี่ของแท้ของจริง เทรดเอง เทรดจริงๆ นี่ตอนนี้นะฮะ อี เอ ปิดตัวที่สองนะครับ ยู เจ นะฮะ ห้าร้อยเลยครับ แล้วตรงกับ dashboard เราเป๊ะอีกแล้วนะครับ dashboard เรานี่นะฮะ บอก ยู เจ นะฮะ นี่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  ยู เจ นะครับ นี่ ยู เจ เห็นไหม sell เห็นไหม sell นะครับ โอกาสชนะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงเป๊ะนะฮะ อี เอ เราก็ตรงเป๊ะนะครับ นี่บวกมาแล้วนะครับ เรียบร้อย